สวัสดีทุกท่านครับเราวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft กับผมไว้ครับ
ดีค่ะ
แปมค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแปมมาด้วยเฮ้ย
เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
โหโลกซอมบี้ก็ไม่ใช่
พอดีฉันมาเป็นผู้ช่วยของคุณและฉันอยู่ในมือถือเครื่องนี้ค่ะ
ฮะ
เอ้
เครื่องไหน
ย
ไหน เห็นร่างกายเธอขยับเหมือนสล็อตแบบนี้ เธอเล่นในมือถืออีกแล้วเหรอ
ฉันรู้สึกว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
รู้สึกยังไงอะแปม
คุณเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่หรอคะ
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยฉันเล่นในโทรศัพท์มือถือ
เฮ้ย
Samsung Galaxy Z Fold 5
ว้าวแค่ชื่อก็เก๋สบุยตุยทนุงปุ๋งปุ๋ยมากเลยค่ะ
เก๋สะดุยตุยปุดุยปุ๋งปุ๋ง
สับอะไรก็ไม่รู้ตุงปุ๋ยปุงปุงวันนี้เนี่ยแปมมาแสดงว่ามันต้องอยู่ในโลกซอมบี้ใช่ไหมเนี่ยหรือไม่ใช่
นั่นน่ะดิ เฮ้ยเจอซอมบี้หรือเปล่าเธอ
เฮ้ยอันนี้แกะ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรเหรอมีอะไรให้พวกเราเล่นอย่างนั้นเหรอแปม
เอาล่ะวันนี้พวกคุณทั้งสองคนจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในโลกที่มีระบบฟิสิกส์โดยฉันจะมีภารกิจให้พวกคุณทำ3ภารกิจ
เฮ้อ
ก็คือว่าแปมบอกว่ามีภารกิจให้ทำและในโลกแห่งนี้มีฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นหมายความว่าบล็อกจะไม่ลอยฟ้าแล้ว
ใช่ใช่
และต้องทำ3ภารกิจก็คือภารกิจที่1สร้างบ้านภารกิจที่2ลงไปหาแร่4ชนิดและภารกิจที่3คือไปหาควอตซ์ถูกปะ
ใช่ใช่
โอ้ my god เอาสิมาท้าทายหน่อยละกัน I'm ready แล้ว
โอเค
I'm ready แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
คำเตือนบล็อกทุกบล็อกที่ขุดหรือวางจะร่วงใส่หัวของพวกคุณได้ทุกเมื่อโปรดระวังในการใช้ชีวิต
ยังไง จริงเหรอ
เฮ้ย จริงเหรอ
ทำไงดีอะวางดิวาง
งั้นเริ่มภารกิจที่1ได้ค่ะสร้างที่อยู่อาศัยให้ได้
ไปตัดต้
ไม่เห็นล่วงเลยแปม
นไม้กัน
เนี่ย
โอ้ยมันมีดอกไม้ไง
เออ โถ่เอ้ย ไปตัดไม้กันเถอะ
เริ่มจะตัดไม้ก่อนนะโอเค
ฉันมีคำถาม
ว่า
อะไรเหรอ
ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเห็นมุมมองที่กว้างใหญ่ไปหมดเลยอะคะ ซึ่งมันรู้สึกดีมากเลยค่ะ
อ่ะ
มองเห็นอะไรได้แบบไม่ซูมเลย
ก็เพราะว่า Samsung Galaxy Z Fold 5 นั้นให้จอใหญ่ถึงขนาด 7.6 นิ้วเลยไงล่ะแปม
โอ้โห จอใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ใช่เบล
เนี่ยแปมขนาดจอใหญ่ไม่พอนะ ยังพับได้พกพาสะดวกด้วยนะ กางออกก็เหมือนแท็บเล็ตเลย พับก็เล็กเก็บในกระเป๋าได้ง่าย ดูคอนเทนต์อ่านข่าวเล่นเกมทำงานจบในเครื่องเดียวเลยแหละ
โอ้โห
โอ้โห พับได้อีก โอ้โห พกพาสะดวก โอ้โห เทคโนโลยีเครื่องนี้ดีจังเลย แบบอยากได้เลยค่ะ
โอ้โห
แปมต้องพัฒนาแล้วนะ
แปมอยากได้เธอต้องซื้อให้แปม
โอ้ แปมแกต้องใช้อีกเหรอ
ขอหน่อยค่ะ
เอาโอเค มาเรื่องเล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อน เฮ้ยแปมมันใช้บ่ได้เนี่ย
ทำไมครับไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้คุณประสบปัญหาอยากจะใช้โต๊ะคราฟแต่ใช้ไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณสั่งให้นางโล้นวิ่งไปให้ creeper ระเบิดใส่แล้วคุณก็ยืนดูนางโล้นตุ้มใกล้ๆค่ะ เพียงแค่นี้โต๊ะคราฟก็จะปลดล็อกให้ใช้งานแบบเรียลไทม์ตอนนี้หาที่สร้างบ้านรอกกลางคืนก่อน
เอ้า เหลียวทำ
เดี๋ยวทำ
ได้เลย ไปหา creeper ก่อน เฮ้ย ทำอะไรอะ
ตั้งบ้านไง อย่างน้อยก็หลบซอมบี้ตอนคืนก่อนเราเล่นมาแล้วนะบนมือถือเนี่ย ครั้งนี้มันก็ต้องเก่งกว่าครั้งที่แล้วดิ
แล้วทำไมสร้างเป็นแบบเนี้ย
ก็พื้นไงใช้ดินให้เป็นประโยชน์จะได้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะไง
เอาส่งไม้ให้เขาสร้างดีกว่าไหม
ตุ้ม ตุ้ม
ยัง
ดูอะไรรอกันดิ ต้องรอตอนกลางคืนหนุน creeper ถึงจะเกิดอ่ะ
ฉันก็อยากรู้คุณจะทำบ้านยังไง
ทำบ้าน เป็นไรอะ
ใบไม้มันหล่นทับดีนะมันบางใบไม้อ่ะ
แค่ใบไม้หล่นทับต้องร้องขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา ตกใจเนาะลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอว่ามันลำบากเขาด้วยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เขาต้องมาปกป้องเนี่ย
ปกป้องอะไรไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
เอาสัก10 EP ไหมคะ
โอ้ EP เดียวพอแล้ว
จะตัดไม้ไม่ให้เขาสร้างมา
สร้างเองเธออะไรไปช่วยกันตัดมา
ดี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  ดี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 
เอ๊ะจะว่าไประบบนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเวลาตัดต้นไม้มันก็ชิลเลยอ่ะจะได้ไม่ต้องขึ้นไปตัดสูงๆยิงไหม
ระวังหล่นทับหัวเท่านั้นเอง
ตอนนางโล้นโดน creeper ระเบิดฉันอยากให้คุณยืนดูอย่างภาคภูมิใจด้วยนะคะ ตุ้ม
<laughs> โอเค เฮ้ยเธอหลังคาทำยังไงเนี่ย
ก็ปิดไปเลยไง
ปิดไม่ได้มันร่วงปิดได้ก็ปิดไม่ได้อะทำไงอะ
เออเออ ปลูกต้นไม้มันก็เป็นหลังคาให้เราไง
มันจะเป็นได้ยังไง
เนี่ยใบไม้ไม่เห็นร่วงเลย
ใบไม้ร่วงแล้วทำหลังคายังไงไงเฮ้ยเขามีวิธีนะเธอเราปักทอสดิปักทอสแล้วก็ให้ทอสมันค้ำไม้ไว้อะ
ทำไมอ่ะ อ่าฮะ
แต่เราต้องมีถ่านก่อนนะดิเราไม่มีถ่านเลยอะแล้วเราจะเผายังไงหินเราก็ไม่มี
creeper หน้าบ้าน
ไหนอะ เฮ้ยเร็ว
ระวังระวั
เอาเ
ว้
ง
ลย
าว
<laughs> อุ้ยบล็อกมันกระจายด้วยอ่ะ อย่างนี้ถือว่าผ่านไหมแปมถือว่าผ่านไหม
เฮ้ยเฮ้ย ตอนที่ creeper ระเบิดบึ้มรู้สึกกระตุกบ้างไหมคะ
เดี๋ยว
ไม่นะ
อ้าวเอฟเฟกต์อลังการขนาดไม่มีอาการกระตุกเลยหรอคะเป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะแปมก็เพราะว่า Samsung Galaxy Z Fold 5 เนี่ยนะเข้ามากับ CPU ที่ประมวลผลเร็วขึ้นและ GPU ที่ดีขึ้นทำให้ภาพสวยคมชัดขึ้นกว่าเดิมและยังช่วยประหยัดพลังงานทำให้ใช้งานได้นานขึ้นเล่นเกมได้นานไม่ต้องห่วงชาร์จเพราะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 ไงแปม
โอ้โห CPU เร็วแรงทะลุมือแถมยังมีภาพสวยคมเพราะมี GPU ที่ดีอีกได้ข้อดีมีมาเพิ่มอีกหนึ่งแปมอยากได้อีกแล้วแงยอมค่ะเอาไปเลยปลดล็อกโต๊ะคราฟ
เฮ้ยง่ายจัง <laughs> โอเคเข้ามาบ้านแล้วปลดล็อกโต๊ะครับแล้ว
อ่า เฮ้ย creeper อีกแล้ว
มีเขาจะดูเธออย่างภาคภูมิแปมจะได้ให้ของอีก
ไม่ไม่ไม่ทีนี้เขาจะไม่ระเบิด โร่ โร่
โอ้โหบล็อกกระจาย โอ้โหมีควันด้วยเหรอโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการเกิน
โห เอฟเฟกต์สุด
ลองที่ขุดให้ด้วย
บ้านไม่มีหลังคาเขาเรียกว่าบ้านไหมคะ
นี่ไงเดี๋ยวรอก่อนสิ ตอนนี้ต้องการที่ขุดก่อน เราไปหาข้างนอกไหม
ๆฮะ
ไปหาบล็อกตาม หินตามอะไรอย่างงี้ไหมรอเช้าก่อนดีกว่า
ไปดิ
ทำภารกิจที่2ได้เลยนะคะลงถ้ำหาแร่4ชนิดได้แก่ถ่านเหล็กทองและก็เพชร
ไหม
โอ้
ถ่านเหล็กทองแล้วก็เพชร
เพชรมันยากนะ
1 เม็ดก็ถือว่าผ่านค่ะ
เขากลัวมากเลยเวลาเราลงไปในไอเนี่ยไอเหมืองแล้วเราจะแบบพอขุดบล็อกหนึ่งแล้วมันกลายเป็นว่าบล็อกทุกบล็อกมันร่วงกรูลงมา
ว่า
test ก่อนดีกว่า
จริง
เพื่อความชัวร์ นั่นไง
เธอ
<laughs> ว่า
เธอ skeleton
เธอสู้สู้อ้าวเธอสู้ตายอ้าวเอ้ยสวย
มีอีกตัวเหรอ
ไหนมีอีกตัวเธอมีอีกตัวเร็วเร็วเร็วเอาเอาเอาโยโอ้โอ้
ตาย
เอ้ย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 ทำไมมาเลงแต่เขาเล่า
โอ้หนึ่งสองหนึ่งสอง นี่น่า ช่วยตีช่วยตีช่วยตี
ช่วยได้มากเลย
นี่แน่นี่แน่ <laughs> เธอก็ขอโทษ
เธอยิงเขาเหรอ โอ้โห
<laughs> เขาไม่ได้ยิงเธอ
โอ้โห
ตายเพราะมือ
<laughs> แต่เขายังรอดนะเขาเหลือหัวใจหนึ่ง
ตอนนี้เขาหลงแล้วว่าอยู่ไหนวะ
เธอเขาจะตายช่วยด้วยช่วยด้วย เธอก็เหลือหัวใจแค่หัวใจเดียวเองอะ
โหคุณเซียนขึ้นเยอะมาก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมธรรมดา เป็นไงแบบเป็นไงหลบหัวใจเดียวยังรอดอะเป็นไงเธอเราทำไงกันดีล่ะ
เราก็เดินขุดเอาไปไบโอมที่มันเป็นหินดิ
เราจะกลับถูกไหมอะ
เธอหยิบของไหมเขาปะเนี่ย
ไม่ได้หยิบอะไรมันเลย
เอา
เออแล้วเขาจะหยิบมาให้เธอทำไมอะ
ลงถ้ำได้นะแต่ต้องดูรอยต่อดีๆถ้าขุดฐานมันก็ร่วงต้องขุดที่พื้นค่ะ
เธอมันเช้าหรือยังอ่ะไม่ซอมบี้ไม่ตุยอ่ะ
เช้าแล้ว เดี๋ยวก็ตุยมันแค่
โอ้ย
เช้า
โอ้ยช่วยด้วยเออ
เสียงตายแปลกๆ
ค่ะ
<laughs> เสียงอะไรวะ เขาคงต้องไปหาวิธีเอาตัวรอดของเขาเองอะล่ะเธอไม่ยอมช่วยเขาอ่ะ
เขากำลังหนีแมงมุมอยู่
เราต้องหาไม้ใหม่เนี่ยดูดิแปมก็ดูก็คิดเอาละกันเราสาบว่าเอ้ยเราเล่นในมือถือนะเราจะแบบเอ้ยน่าจะบีบีคอยช่วยอะไรเงี้ยให้สบายขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เขาหนีแมงมุมอยู่
<laughs> ทำไมไม่คราฟดาบตัดไม้ไปสู้มันเล่า มาละ I'm coming I'm กำลังไป ฮะ เสียงอะไรอ่ะเธอ เช้าการ we was blow up by creeper
นั่นคือเสียงสุดท้ายที่ได้ยินเขา
<laughs> ทำไงอ่ะ หายไปเลยอ่ะ แปมหรือว่าเขา
ฮัลโหล
ไปแบบไปเลย
<laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
creeper อะ
เขาได้ยินเสียงเธอยังไงนะวะ
ฮะ
แล้วเงียบไปเลย
แล้วไมค์ก็ตัดไปเลย
<laughs> เหมือนผมต้องมาคอยแบบ แบกกันเนี่ยงานเนี้ยดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อกี้มันมีเหตุสุดวิสัย
ยังไงว่าสิ
เขากำลังตีแมงมุมอยู่ แล้วเขาก็ไปเก็บของเธอ
อ่าฮะ
แต่ creeper มันก็มาข้างหลังสองตัว ให้ทำยังไงอ่ะ
บอกมันดิขอเวลานอกแค่นั้น
แต่อย่างน้อยเราก็เจอที่ขุดแร่แล้วอ่ะ เธอจำได้ใช่ไหม ฮะ
<laughs> เหมือนได้มาฝากเขาอ่ะ
เธออยู่ไหนอ่ะ
เขามาฝั่งนี้แหละข้ามมาฝั่งนี้แหละ
นี่คุณก็เล่นกันมาสักพักแล้วนะคะ คุณเล่นเกมในมือถือที่มีหน้าจอใหญ่แข็งแรงทนทานแบบนี้ในเรื่องน้ำหนักนี่น่าจะหนักมากแน่เลยรู้สึกเมื่อยบ้างไหมคะ
<laughs> ถ้าจะบอกเลยนะแบบนะมือถือเครื่องนี้ น้ำหนักเบาบางมากบางเหมือนแบบมือถือทั่วไปเลยถึงจอจะใหญ่ขึ้นนะแต่มันเบา
เบาได้ยังไง
ก็เทคโนโลยีเขาไงแปมเขามีเทคโนโลยีที่ทำให้โทรศัพท์มันเบาบางลงที่สำคัญนะจอมือถืออันเนี้ยมันพับมันอะไรได้ใช่ไหมซึ่งตัวพับเนี่ยเขาทำให้มันแข็งแรงขึ้นไอ้จอที่อยู่ด้านนอกเนี่ยที่เป็นจอเดียวเป็นกระจกเนี่ยเขาทำมาเพื่อทนกระแทกทนรอยขีดข่วนด้วยและยังไม่พอนะตรงกรอบของเครื่องเนี่ยเขาก็ยังทำมาอีกนะให้มันกันรอยขีดข่วนได้ด้วยส่วนด้านในของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ยังอัปเกรดมาเพื่อให้ทนต่อการกระแทกด้วยนะแปมกางสนุกพับสนิทด้วยเทคโนโลยีบานพับทรงหยดน้ำทำให้
อืม
Galaxy Z Fold 5 สามารถพับได้สนิทมากยิ่งขึ้นดูแลง่ายฝุ่นบ่เข้า
ฮ่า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 จริงหรอคะ เครื่องนี้เบาขนาดนั้นเลยหรอคะ ฉันชอบที่พับแล้วฝุ่นไม่เข้าด้วยแบบนี้
ใช่
ถ้าจะพกไปเล่นเกมนอกบ้านหรือเอาไปขิงเพื่อนๆก็สบายสบายเลยสิคะ โอ้ยอยากเป็นมนุษย์จังได้ใช้ของดีๆแบบนี้อ่ะได้ข้อดีมาอีก
จะ
1 เป็น 3แล้วแปมก็ยังยืนยันนอนยันตะแคงยันตีลังกายันเลยค่ะว่าอยากได้ค่ะ
ขิง เดี๋ยวนะ สรุปคือง่ายๆนะแปมอยากได้มือถือเครื่องนี้แค่นั้นแหละ
แปมแปมอยากได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ถ่านมาแล้วแปมได้ถ่านมาแล้ว
เอาเลยซื้อให้เลยไม่ต้องเล่นแล้ว
<laughs> ใจเย็นโอ้โหขออย่างเดียวเลย
ว้า
อีกแล้วเหรอ
เธอ
อะไร
เขาแค่ปักทอดเองเธอมาดูดิ
โอ้ยทำไมอ่ะ
เขาแค่ปักทอดเองดินถล่มทับหมดเลยแล้วเขาเจอ iron อ่ะ
ก็ขุดเอาดิขุดดินเอาเขาบอกแล้วมันห้ามโดนอะไรเลยอ่ะง่ายๆตอนเนี้ย
อย่างนี้บ้านเราจะล้มไหมเนี่ย
ไม่ล้มเราก็หาวิธีดินี่เขาคิดวิธีในหัวออกนะว่าทำยังไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำใจ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
<laughs> เจอโคแล้วต่อไปไดมอนด์เหรอ
เนี่ยเนี่ย iron อ่ะ
โอ้โห <laughs> โอ้เห็นภาพเลยอ่ะ
หรือว่าเราจะไปขุดตั้งแต่ข้างบนลงมา
เฮ้ย เขามีไอเดีย
อะไรหรอ
หนึ่งเดี๋ยวนะสมมติว่าถ้าเกิดเรามีทอสอ่ะเดี๋ยวลอง
เย้ยถอยออกมาก่อน
สมมตินะ นี่นะเธอเราลองใกล้ๆนี้ก่อนลองใกล้ๆนี้ก่อน สมมติว่าเขาขุดบล็อก อ่ะบล็อกนี้แล้วกันนี่นะ ปักทอสไว้ใช่ไหม เมื่อเขา
สมมตินะครับสมมติ
ตีดิน เฮ้ย
เออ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 
อะ
โอ้ย
ทอสก็หายด้วยอะเธอเขาว่ายากแล้วล่ะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อ๋อเออว่ะเออจริงจริงจริงไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ช่วย แค่ต้องแทะเยอะหน่อย
ไม่ยากแต่เสียเวลา
ใช่ใช่ใช่
โอเคเหลือทองและก็เพชร
รู้แล้วเราขุดดิ่งไงเธอ
แล้วถ้าไม่เจอล่ะ
แล้วก็ ต่อบันไดขึ้นมาไง
เราทำภารกิจแรกก่อนดีกว่า
สร้างบ้านใช่ไหม
ใช่
ใครถึงบ้านก่อนชนะ ถึงแล้ว
โอ้โธ่ ถึงตั้งนานแล้ว
ไหน
ยืนรอเธออยู่ เธอวิธีการสร้างบ้านเขาคืองี้เว้ย
อะไรอ่ะ
เธอมีทอสใช่ไหม ปักทอสปุ๊บ
อือฮึ
แล้วตรงกลางหลังคาจะทำไง
นี่ไงเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึงเธอขึ้นไปวางบล็อกข้างบนให้หน่อย้ดิวางบนไอ้เนี่ยไอ้ทอสเนี่ย
โอ
ปิดให้หน่อย
เขาไม่มี
โอ้ เอาไม้มาสิ
เอาไม้สักอัน
ปวดหัวว่ะหาอะไรก็ไม่มีเดี๋ยวไปหาให้
ฉันกำลังรอดูตรงกลาง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อ๋อขึ้นไปอีกบล็อกไงแล้วก็ปักทอสอีก
เอาไปตัดไม้ดีกว่าขี้เกียจรอแล้ว เสียเวลา ตัดไม้ก่อนเสียเวลา
เธอมีขนแกะหรือเปล่า
ไม่กลัวหรอกซอมบี้น่ะมาเถอะ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เออ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วศัตรูบุกเข้ามาแย่แล้วแย่แล้ว โอ้ยอย่าเฮ้ยดาบชงเชงชงเชง
เอ้า
ตาย
โอ้โหเอ้ย
หินมีหินไหมมีหินไหม
มีมั้ง เราจะทำเสาทำไม
เออนะ
เขาคิดอะไรดีๆออกแล้ว
เขาคิดออกมากกว่าโอ้ยเขาโดนบังคับเธอเขาโดนบังคับ
เขาคิดออกมากกว่าโอ้ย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 
เขาโดนบังคับเขาไม่ได้ทำ
เอ้ยอะ
เขาไม่ทำอะไรเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่เธอคิดว่าเขาจะฟันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ความในใจแน่ๆ
<laughs> เธอคิดว่าเขาจะฟันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอฟังเขาวิธีเขา
วิธีเธอว่าไป
ก็คือนี่
อือฮึ
ปักทอดต่อแล้วก็ทำเป็นหลายๆชั้นจนเหลืออันเดียว
ก็ได้
ส่วนวิธีเธอล่ะ
เสากลางบ้าน แล้วก็ปัก ทอสปุ๊บแล้วก็วางไม้เป็นชั้นต่อแล้วก็ปักทอสเพื่อวางไม้เป็นชั้นต่อไป
ไม่เอาเสากลางบ้านมาทำไมแบบเขาดีกว่า
โอเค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 อ่ะก็ได้ก็ได้
ฉันมีวิธีที่ทำให้คุณเล่นได้ง่าย
ยังไงอ่ะ
โอ้ย
คุณปล่อยมือออกจากมือถือสิคะ
ไงต่ออ่ะปล่อยแล้ว
นี่ไงฉันเล่นแทน
อะไร
<laughs> ไม่ได้นี่แปม เฮ้ยเฮ้ย
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออ ไม่รู้แล้วนะ
ฮะ ไม่รู้อะแต่เขาอยู่ข้างบนแล้ว
ไม่ใช่เขาแล้วเธอ
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่า
ไม่ใช่เขานะ
อย่า
ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
อย่าทำร้ายกัน อย่า แบบควบคุมเธอเหรอ
แปมออกไปแล้วแปมออกไปแล้ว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 
โอ้แบบสิงร่าง
เธอคิดว่าเขาจะวิ่งตามเธอเร็วขนาดนั้นเหรอ เรียบร้อยแปมได้บ้านแล้ว เรียบร้อยแปมภารกิจแรกสำเร็จหรือเปล่า
สำเร็จค่ะ
แปมโอ้ยยาแปมยาแปมแปม
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้รู้ตัวเกินไป
จริงแปม แปม
อันนี้รู้ตัวเลยเกินไป
แปมบังคับโอ้ยโอ้ย
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
อะไร <laughs> ใจเย็นเขาไม่ได้ทำอะไรเลยแปมแปมยา <laughs> เธอคิดว่าเขาจะกระโดดฟันเธอได้เนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาโทษฉัน
เธอ
ไม่รู้อ่ะ สองคนนั่นแหละ
<laughs>
สำเร็จแล้วต่อไปหาแร่
โอเคมาหาแร่กัน เธอทำที่ขุด diamond ได้เอ้ยทำที่ขุด iron ยัง
มันไม่มี iron
มี
เธอเอามาดิเอามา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 สิ
เขามี iron อ่ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่เอาไปเอาไป
ขอที่เผาแร่ด้วย หินเผาแร่
เอาแร่ นี่นี่นี่เธอมีแมงมุมด้วยนะเธอต้องจัดการแมงมุมก่อนนะ
แป๊บหนึ่ง ไม่ร่วงอะ
เฮ้ยเธออาจจะเจอเลยก็ได้เนี่ยเหมืองเก่า อาจจะมีแร่ให้เลยก็ได้
เขาไม่มีทอสเลย
เขามีเอ้ยเขาเจอทองโอ้โหแต่อยู่ริมกำแพงไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
เฮ้ย creeper เธอ
เฮ้ย ไหน อ้า
เธอ เฮ้ ย
โอ้ยโอ้โหสวยแล้วเขาโดน เธอ
ฮะ
บล็อกมาถล่ม
แต่เขาขุดไปหาโอ้ยโอ้ยโอ้ยถล่ม
ไม่อย่าขุดอย่าขุดอย่าขุด
ตาย
ตายเหรอ <laughs> บอกเลยเธอก็อย่าลืมไปว่าอย่าขุดไงถึงบอกอยู่ โอ้ย
ชีวิต จบสิ้น
สวยแล้ว เขาโดนปิดทางเดี๋ยวนะแต่เขาเจอทองแล้วล่ะ เธอไม่คิดสักเลยว่าแบบมันต้องเจออะไรหรือเปล่า
ลืม
เขาเจอทองแล้วเขาเจอทองแล้วแปมได้ทองแล้ว ต่อไปไดซมอน <gasps> ลืมไปว่ามันเป็นไอ้นี่โอ้โห สวยแล้วแปม
เออถอนหายใจเลยขนาดนั้น
โอ้โห โอ้โหแล้วเดี๋ยว
ขึ้นยังไง
แล้วแปมแล้วคิดดูนะฉันเนี่ยควรที่จะเป็นคนที่ลำบากป่ะ แปมว่างั้นไหม
ใช่ใช่
ดูสิโอ้โหออกไงอะเนี่ย
เอานางโล้นมาเล่นมือถือเลย
<laughs> สวยแล้วออกไปได้เด้อเขาเป็นเด็กติดถ้ำ
ขอโทษแล้วกัน
เออ
ฮะ
เขาเจอไดมอนด์แล้วแต่มันอยู่บนหัวเขา
เธอจะสละชีวิตปะล่ะ
สละยังไงอะ
ตายตาย
เราต้องเอาแร่ไปคืนปะ
ไม่รู้แค่เจอไม่ใช่เหรอเงื่อนไขแค่เจอ
เอาแร่ไว้ในกล่อง
โอ้โห เธอเล่าความหวังที่เธอเล่าตอนเนี้ย
ให้เขาทำอะไร
เธอต้องมาช่วยเขา คิดไงดีไอ้ diamond เม็ดเนี้ย ทำไงกับ diamond เม็ดนี้เดียวแปม เฮ้ยคิดออกแล้ว
รอบตัว
ปึ้ม สวยแล้ว
ตายตายตาย
ไม่
เรียบร้อยหายหมด
เริ่มใหม่แต่ต้น
สงสารอะให้เหลือแค่เพชรพอ
ก็ต้องหาไอรอนอยู่ดี
ก็ต้องหาไอรอนอยู่ดีอ่ะ
เอาเพชรกลับมาให้ได้
Oh my god
ด้านหลังคุณเหมือนจะมีอยู่นะ
ตกใจเลย
ไหนอะ ตอนนี้คือมองยากมากเลยอ๋อเจอแล้วนี่ขุดยังไงเดีย
ไหนอะ
เห็นปะน่ะ ลองขุดไหม
ลองดูดิ
อ๋อขุดไม่ถึง
เฮ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
ได้เก็บมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยกลับ
ขึ้นน้ำทางนี้
วู
อย่าขำแบบนั้นอย่าขำแบบนั้น
สะใจไงสะใจขำแบบตัวละครในการ์ตูนไง ใครเดี๋ยวมากกว่าชนะ ใครเดี๋ยวมากกว่าชนะ ทำเป็นฮะ เฮ้ย
ถึงก่อนแล้ว
โอ้ย ต่อไปภารกิจสุดท้าย
เหลือลงนรก
ลงนรกไม่ยากเธอทำถังน้ำมาสิทำมายัง มาตามมา
นี่ไง บอลาวา
เออ โอเควิธีการก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะทำให้ เธอก็ไปตักไอ้นั่นลาวามานะ
หวังว่า obsidian จะไม่ร่วงลงมานะคะ
เออ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเกิดว่า obsidian ร่วงแล้วเราขุดก็ไม่ได้ แล้วเราควรทำยังไงอะ ฮะ
ทอดหรือเปล่า เราลองสร้างแบบหินดูก่อน
ทุกอย่างคือการทดลอง
เขาได้แล้วล่ะโอ้ย เอ้ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเค ถอยสิ โอเคทีนี้ จุดไฟเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ลองจุดไฟที่พื้นดิ เฮ้ยเราทำไม่ครบเหรอ
คุณลองขุดป้ายสิอี
อ่ะ มันไม่ร่วงนี่
เอ้า
ฉันแกล้งคุณเล่นน่ะเฮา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 ฉันยกเว้นให้หนึ่งอย่างอยู่แล้ว obsidian มันไม่มีแรงโน้มถ่วงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ๋อ
เฮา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 
เฮาเฮา เฮาเฮาโถ่เอ้ยเสียเวลาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ
กลัวอะไรกัน
้
แหม ไขปริศนาซะ โอ๊ย
โอเค
โหป่าแดงด้วย
หาแค่คอร์สเธอ ทำทางให้ปลอดภัยก็พอละโอ้โหนี่ก็มีแรงโน้มถ่วงเหรอ
โอ้โหนี่ไงเธอดิน
ไหน
นี่ไงควอต
ไหนเธอขุดได้ไหม
นี่ไง เดี๋ยวมันจะถล่มอ่ะ
เดี๋ยว ระวังร่วงมานะ <laughs> เดี๋ยวทั้งแผงเลยนะ
โอ้โห เอาไงดีอะ
เราต้องหาที่อื่นแหละ
เธอข้างบนมันไม่ถล่มนะ ขอลองอันนี้
ต้นไม้มันถล่มอ่ะเดี๋ยวเขาลองขุดอันที่มันนั่นก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ลองไหมลองให้มันหล่นลงมาไหม
ลองดูดิ เราอย่าคิดเยอะ
เฮ้ยเอ้ยได้แล้ว
กี่อันอ่ะ
อันนึงไง
งั้นปะกลับ
ได้แล้วโอ้โหคิดเยอะไปอ่ะพวกเราเอาจริงนะ
ภารกิจสำเร็จแล้วค่ะวูฮู
เย้
วูฮูวูฮูเธอเขาขึ้นไม่
วู้ฮู้กลับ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 
ว่าแต่ตอนนี้
ได้
กลับกลับ
คุณก็ได้อยู่ในนรกแล้วมือถือเครื่องนี้ร้อนเหมือนในนรกบ้างไหมคะ
โอ้โห
อืม
บอกได้เลยว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่รู้สึกร้อนเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเฮ้ย
เพราะอะไรครับ
เดี๋ยวนะเฮ้ยรู้สึกเพราะอาจจะเป็นร้อนมืออาจจะเป็นอุณหภูมิที่มือไม่ได้แบบมีความร้อนหรืออะไรเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณบีครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับอุปกรณ์ระบายความร้อนที่ใหญ่ขึ้น และก็ยังมีตัวแผ่นดูดซับความร้อนด้วยนะ ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดี แม้เราจะถ่ายรูปกลางแจ้ง หรือว่าเล่นเกมนานๆ หรือใช้งานระบบ multitasking ก็ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนแหลกหรือกระตุกเลย ตอนนี้เล่นมาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงแล้วครับ 1 ชั่วโมง 54 นาที
สุดยอดเลย
ผมบอกว่าครั้งนี้เนี่ยประสิทธิภาพของผมในการเล่นเกม Minecraft ในมือถือเนี่ย ดีขึ้นเยอะ การเล่น Minecraft ครั้งนี้ภารกิจผมก็ทำสำเร็จนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการมาท้าทาย challenge ตัวเองหน่อยว่า Minecraft เนี่ยมีในมือถือมานานแล้ว แล้วก็มือถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถใช้เล่นเกมทั้งนอก แล้วก็เวลาไปข้างนอกไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากมีอะไรไว้เล่นใช่ไหมถือว่าผมได้เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของ Minecraft ของตัวเองขึ้นมาได้เยอะมากๆเลยรู้สึกได้ว่าขยับว่าอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเพราะจอมันใหญ่ขึ้นด้วย จอมันกว้าง มันเลยมีสเปซในการกดปุ่ม ดูของมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกอย่างนั้นนะมันง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ใช่
อือฮึ
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใครที่อยากจะเล่นเกมในมือถือ อยากจะเล่น Minecraft ในมือถือก็แนะนำนะครับ Samsung Galaxy Z Fold 5 โดยที่ตัวนี้นะครับใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ ถือว่าเร็วแรงที่สุดใน Samsung Galaxy เลยนะทำให้การเล่นเกมสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหล ไม่มีกระตุก และยังช่วยประหยัดแบตอีกด้วย ดังนั้นใครที่กำลังมองหามือถือในการเล่นเกมอยู่เจ๋งๆเลย ไม่กระตุกไม่แหลกนะครับ Samsung Galaxy Z Fold 5 ก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้นะครับ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะ
ค่ะ
โอเค ครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
บายบาย
บายบายแปมอยากได้จบคลิปแล้วไปซื้อให้แปมด้วย